คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะครับ เอส ซี จี เองนะครับได้มีคณะทัวร์จากประเทศเวียดนามนะครับแม่เดินทางเข้ามาเยี่ยมชมสนาม เอส ซี จี Stadium ของเราด้วยนะครับ อย่างที่เราเคยทราบไปนะครับว่า เอส ซี จี เองเคยไปสนับสนุนสโมสรใน วี League นะฮะอย่างทีมฮานอย แล้วก็ทำผลงานที่อย่างยอดเยี่ยมมากนะครับใน วี League ในปี สอง ปีที่ผ่านมานะครับซึ่งในฤดูกาลนี้นะครับ เอส ซี จี เองนะครับก็ได้ไปสนับสนุนสโมสรในเวียดนามเพิ่มอีกหนึ่งสโมสร แต่ว่าอยู่ในดิวิชั่นล่างนะครับ เป็นทีมที่มีแววว่าจะพัฒนาขึ้นมาเป็นทีมที่แข็งแกร่งของประเทศเวียดนามนะครับ นั่นก็คือทีมบาเระวงเต่านะครับแหมอาจจะออกเสียงยากนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ บาเระวงเต่านะครับ เมื่อวานนี้นะครับ คณะผู้บริหารของสโมสรบาเระวงเต่าก็ได้เดินทางมาที่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ได้มาเยี่ยมชม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรา เพื่อศึกษาดูวิธีการจัดการในเรื่องของการตลาด เพราะว่าทีมบาเระวงเต่าเองก็ยังไม่เคยมีสปอนเซอร์เข้ามาสนับสนุนเลยนะครับ เอส ซี จี เป็นสปอนเซอร์เจ้าแรกที่เข้ามาสนับสนุนสโมสรนะฮะ ก็จะได้มาเรียนรู้วิธีการสร้างมูลค่านะครับ เช่น Marketing นะฮะ ดูร้านขายของที่ระลึกนะครับ ดูการทำสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ รวมไปถึงการพัฒนารูปแบบของ Academy ของสโมสรบาเระวงเต่าด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ ซึ่งในทริปที่สโมสรบาเระวงเต่าเนี่ยเดินทางมาเยี่ยมชมสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ แอดเองก็แอบไปเห็นเหงียนฮูตังนะครับ นี่คืออดีตกุนซือทีมชาติเวียดนามชุดเล็กแล้วก็ชุดใหญ่นะฮะ เขาเดินทางมากับทริปนี้ด้วยล่ะครับ คุณผู้ชมนี่คืออดีตตำนานนักเตะทีมชาติเวียดนามนะครับ รวมไปถึงช่วงที่เขารับงาน คุมทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่เนี่ยก็เคยปะทะกับทีมชาติไทยของเรามาหลายต่อหลายครั้งด้วยนะครับ เหงียนฮูตังนะครับก็ได้มีโอกาสมาดู เอส ซี จี Stadium รวมไปถึงดูบรรยากาศของฟุตบอลไทยลีกด้วยล่ะครับ ซึ่งการพามาของคณะ เอส ซี จี ในครั้งนี้นะครับ จุดประสงค์จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น และคาดหวังแค่ไหนนั้นนะฮะ วันนี้เมืองทองทีวีของเราได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณเทพวงศ์วานิชนะครับ เป็นที่ปรึกษากรรมการผู้จัดการใหญ่ เอส ซี จี เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่เทพกันสักนิดหนึ่งนะฮะ วันนี้ เอส ซี จี แข่งขันกับทีมสุโขทัย เอฟ ซี นะครับแล้วเราจะเห็นว่าทางบริษัท เอส ซี จี เองทาง เอส ซี จี เองนะครับได้นำ กลุ่มจากเวียดนามมาโอ้โหมาทัวร์ไม่ว่าจะเป็น museum ห้องแถลงข่าวรวมไปถึงไป ร้านขายของที่ระลึกเป็นเป็นกลุ่มจากไหนครับพี่เทพ
ครับก็เป็นจริงๆเป็นทีม ฟุตบอลของบาเรียวหงเต่าจังหวัดบาเรียวหงเต่าที่เวียดนามนะฮะซึ่งเราไปลงทุนโปรเจกต์ใหญ่ปิโตรเคมี complex ลองเซิน petrochemical complex อยู่ที่นั่นแล้วเราก็ไป สนับสนุนทีมฟุตบอลเขานะครับเราสนับสนุนทีมฮานอย เอฟ ซี เป็นทีมหนึ่งแล้วนะอันนั้นเป็นเรื่องของแบรนด์อันนี้เป็นเรื่องของ relationship กับจังหวัดแล้วเราก็เขาอยู่ Second League นะเขาพยายามที่จะโปรโมทขึ้นมาอยู่ V League เพราะนั้นเราก็สนับสนุนเพื่อให้เขาพัฒนาทีมฟุตบอลของเขาครับ
ครับผม อ่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ เมื่อแบบได้มาเห็นเอ่อไม่ว่าจะเป็น museum แล้วก็ร้านขายของที่ระลึกรวมไปถึงบรรยากาศกองเชียร์ เอส ซี จี เมืองทองแต่ก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นพวกเขาเป็นยังไงบ้างฮะ
เขา impress มากฮะจริงๆแล้วเนี่ย เขาไม่เคยมีสปอนเซอร์ทีมนี้เนี่ยเป็นทีมของจังหวัดนะเราก็ยังไม่เคยมีสปอนเซอร์เราเป็น main sponsor ครั้งแรกของเขาแล้วเขาก็เพิ่งสร้างสนาม ของจังหวัดเสร็จนะเขาไปดูกิจกรรมที่ยุโรปมาแล้วนะครับแล้วเขาก็ไปจ้างจูเวนตุสมาเป็น ที่ปรึกษาเขาสอนทีมของเขานะครับแล้วมาดูของเราเขา impress นะครับ
ครับผมเราจะเห็นว่านอกจากเดินเยี่ยมชมแล้วยังมีการให้ข้อมูลด้วยในเรื่องของ Marketing เรื่องของการสร้าง Academy ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เขาเริ่มเพราะนั้นการที่เชิญเข้ามาเนี่ยก็คือมือมาดูว่าเราทำยังไงแล้วก็พัฒนาสนามยังไงหาเงินเข้า ทีมฟุตอะไรนะสโมสรยังไงแล้วก็พัฒนา นักฟุตบอลยังไงครับ
คาดหวังแค่ไหนครับพี่เทพกับการเดินทางมาในวันนี้รวมไปถึงได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ดูเกมการแข่งขันไทยลีกด้วยนะฮะ
ครับก็คาดหวังว่าเขาคง มีความ ตื่นตาตื่นใจแล้วก็นำหลายอย่างของเราไปปรับปรุงนะครับแล้วข้อสำคัญที่สุดก็คือสัมพันธภาพเรากับเวียดนามโดยเฉพาะบาเรของเต่ามันจะดีขึ้นมากๆผ่านการกีฬาเนี่ยครับดี
ครับแล้วเห็นว่ามีอดีตนักเตะตำนานทีมชาติเวียดนามและเป็นอดีตโค้ชกุนซือทีมชาติเวียดนามอยู่ในทริปนี้ด้วย
ตอนนี้เป็นใช่ตอนนี้เป็นโค้ชยังเป็นโค้ชทีมชาติเวียดนามอยู่เข้ามาดูครับเคยเตะกับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองมาแล้วครับโอเคครับ
นะฮะ ก็ถือว่าเป็นแขก วี ไอ พี พอสมควรเลย
ใช่
นะครับ
ครับเป็นคนที่นำทีมมาคือรองผู้ว่าจังหวัดบาเรียหงเต่าครับ
ก็ถือว่าคณะจากทางเวียดนามเนี่ยมาแล้วคุ้มเลยนะฮะ ดูไปถึง เจ็ด ประตู อาจจะตื่นเต้นกันสักนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่า เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราเนี่ยโดนนำไป สอง ประตูต่อศูนย์เอ่ย สาม ประตูต่อหนึ่งเอ่ยนะฮะ สุดท้ายก็พลิกกลับมาชนะในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ คิดว่าน่าจะสร้างความประทับใจให้กับคณะของทีมบาเระค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ รวมไปถึงได้มีพี่การจันรัตน์นะครับ ได้ มาเป็นวิทยากรนะครับพูดถึงประวัติความเป็นมาของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดการพัฒนาในรูปแบบของ Academy นะครับ รวมไปถึงการหาเงินเข้าสโมสรในรูปแบบของสปอนเซอร์ต่างๆนะครับ เพื่อที่ทีมบาเร่เองจะได้นำไปพัฒนาสโมสรตัวเอง แล้วก็ก้าวขึ้นมาอยู่บนลีกสูงสุดอย่าง วี League ให้ได้ในปีถัดๆไปนั่นเองนะครับแหมนี่แหละครับก็คือเรื่องราวดีๆนะครับที่เมืองทองทีวีของเรานำมาแชร์นำมาฝากแฟนคลับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดกันครับ